สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับ ดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับ หรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับ พระทุกองค์จัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆ วันนี้ก็จัด EP พิเศษให้นะ 200 ทุกองค์เลยนะครับพี่ๆ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ พระเครื่องสวยๆราคาเบาๆก่อนพรุ่งนี้เราจะหยุด 1 วันนะครับ ก็คือวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็ห้ามพลาดรับชมดูกันยาวๆได้เลยนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราชมองค์แรกของวันนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับพี่ๆ วันนี้ห้ามพลาดจริงๆนะครับ เหรียญหลวงปู่ขาวเหรียญแรกจะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวหลังหลวงปู่แหวนนี่สวยเดิมๆนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยนะครับ วันนี้มาเหมือน มาแบ่งปันเหมือนแจกเลยนะครับนี่200สวยๆทุกองค์เลยนะครับ ต่อไปก็เหรียญหลวงปู่แหวนร่มเย็นนะพี่ๆนี่หลังร่มเย็นนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางปิดได้เลยนะครับ เหรียญละ200ลวดเลยนะพี่ๆวันนี้นะครับผมราคาเบาๆเดิมๆทุกเหรียญเลยนะครับ นี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับ กับพระเครื่องราคาเบาๆแบ่งปันนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นพระรอดนะพี่ๆนี่พระรอดโอ้โหอยู่ในเลื่อมเก่าเลยนะครับนี่คลาสสิกมากๆแค่ค่าเลื่อมสมัยก่อนก็5 บาท 10 บาทนะสมัยก่อนนะครับผมก็คือเลื่อมมา 40-50 ปีนะพี่ๆนี่เก่าเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยนะครับผมพระรอดเก่าๆ และก็ได้เหรียญวัดอนงมานะครับพี่ๆ249 กว่านี่องค์นี้สวยแชมป์เลยนะครับห่วงเชื่อมเดิมๆผิวไฟนะครับผมนี่เป็นเหรียญพระพุทธบาทนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยนะครับราคานี้ไม่มีเลยนะพี่ห่วงเชื่อม24 กว่านะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนนะครับมั่งมีสีสุขนะครับปลอดภัยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะครับรุ่น5เสาด้วยนะพี่ปี 2521นี่เหรียญสวยแชมป์เลยนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จเก่านะพี่ๆอันนี้โอ้โหเนื้อบึกเลยนะพี่แต่ว่าเราไม่ทราบที่นะครับและพระหนาสวยสมบูรณ์มากเลยนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนิดนะพี่ๆนี่คราบกระป๋องยังอยู่เลยนะครับนี่สมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่ก็200นะครับพี่ๆนี่วันนี้เบาๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆเหรียญในหลวงรัชกาลที่9นั่งบัลลังก์อันนี้200คือให้2เหรียญเลยนะพี่ๆนี่ราคานี้ไม่มีแล้วนะครับสวยเลยปี2539นะครับผมใครปิดเร็วได้เลยนะครับผมใครไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆและองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ9เกจิคณาจารย์นะครับผมปี 2501 กว่าๆนะครับ นี่พิธีใหญ่นะครับพี่ๆวัดพระศรีรัตนธาตุ สุพรรณบุรีนะครับหลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกพ่อโต๊ะวัดลาดตาลนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็ องค์ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดเก่านะพี่ๆนี่จานเต็มเลยนะครับนี่ตะกรุดลงทองนะครับแค่ค่าเลื่อมก็เป็น100 200เลยนะพี่ๆ องค์ต่อไปนะครับพี่ๆก็จะเป็นพระนอนนี่พระนอนเก่ามากๆสวยนะครับอันนี้ไม่ทราบที่แท้แล้วก็เนื้อหาแบบโอ้โหยุคเก่าเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยนะครับวันนี้200ลวดเลยนะครับผมแล้วก็พระอันนี้เป็นพระเนื้อดินเก่าน่าจะเป็นพระแม่นางกวักอยู่ในพลาสติกวินเทจโบราณเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับเครื่องรางเก่าๆเป็นเนื้อดินเก่านะครับพระแม่นางกวักนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธนะครับนี่ลงทองเก่าๆหลังจานนะอันนี้ไม่ทราบที่ก็200นะครับผมแล้วก็ได้พระพุทธโคดมมานะพี่ๆพิมพ์นี้ก็ไม่ค่อยพบเจอนะสวยหน้าตาเด้งๆเลยนะครับในปี 2505 นะครับหลวงพ่อขอมนะครับพี่ๆนี่ปิดได้เลยนะพี่ๆโอ้โหพระ ผิวเดิมๆเลยนะครับผมแล้วก็ชุดหลวงพ่อเพี้ยนนะพี่ๆเป็นเหรียญพุ่งเข้าบินปี 48 นะครับเหรียญแจกทานนี่สวยเดิมๆเลยนะครับแล้วก็รูปหล่อนะครับนี่รูปหล่อ50กฐินนะพี่ๆสวยเดิมๆนะครับองค์ละ200ลวดเลยนะครับผมแล้วก็เตารีดราคานี้ไม่มีแล้วนะครับนี่เตารีดปี 48 ปี554นะครับพี่ๆนี่เตารีดเมตตาบารมีอันนี้ก็200นะครับผมแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ2องค์นะพี่ๆซองเดิมจากวัดนะพี่ๆนี่ราคานี้ไม่มีแล้วนะครับมาแบ่งปันกันจริงๆนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นพระกุบางยี่หนนะครับพี่ๆเขาจะมี2พิมพ์นะครับนี่อันนี้ก็สภาพผ่านการใช้มาบ้างแต่ก็ไว้ศึกษาเนื้อได้นะพี่ๆราคานี้ก็ไม่มีแล้วนะครับเบาๆเลยนะพี่ๆแล้วก็ได้ประหลัดขิกนะครับนี่ไม้เก่าๆจานเต็มเลยนะพี่ๆนี่เป็นรอยจานนะครับผมไม่ทราบที่นะครับอันละ200พอนะครับผมประหลัดขิกเมตตาค้าขายนะครับโชคลาภนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆพรุ่งนี้ก็จะหยุด1วันนะครับผมท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับวันนี้ EP พิเศษจัดให้ตามคำขอนะครับผมยังไงผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านแล้วไงก็ฝากทักทายกันได้นะครับพี่ๆฝากคอมเมนต์มารับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ